สวัสดีครับวันนี้พบกับร้าน 168 bike ซื้อขายและเปลี่ยนบิ๊ก bike ทุกรุ่นอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมจะพามารีวิวเจ้า YFZ R6 ปี 2017 หรือว่า Yamaha R6 นั่นเองนะครับ รหัสติดต่อครับอยู่ที่รหัส 9 นะฮะซื้อสดอยู่ที่ 345,000 บาทนะครับดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทจบทุกอย่างนะครับ ก็สภาพโดยรวมเดิมๆก็จะเป็นเดิมๆนะครับก็จะมีท่อ SC Slip On ครับแล้วก็ท้ายพับได้แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งครับ เลขไมล์เจ้าคันนี้วิ่งอยู่ที่ 24,447 กิโลนะเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยครับ เครื่องมันเย็นนะสตาร์ทยากนิดนึงนะครับเครื่องมันเย็น รอบสูงลงมาเบาไม่มีดับนะครับเครื่องยนต์ฟิต ก็สำหรับใครที่ชอบนะฮะก็รับประกันซื้อจากร้านไปรับประกันเครื่องยนต์1เดือนหรือว่า 1,000 กิโลเมตรนะรับแลกเปลี่ยนเทิร์นบิ๊ก bike ทุกรุ่นนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook 168 bike ด้วยนะครับหรือจะดูคลิปรีวิวรถอื่นๆในที่ channel YouTube นะวันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ